สวัสดีครับผมคาราสังหาปราจีนครับวันนี้พาทุกท่านมาชมที่ดินแบ่งล็อกขายนะครับพื้นที่ตำบลวังตะเคียนอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีครับที่ดินแบ่งล็อกนะครับไว้สําหรับให้ลูกค้าเลือกนะครับเป็นพื้นที่ติดคลองท้ายหมู่บ้านนะฮะนี่เลยนะครับสภาพถนนนะฮะที่กําลัง รถไถน,นะครับดันทางปนะูลูกลังอย่างดีนะครับตรงนี้ถนนสาธารประโยชน์ที่เราจัดให้นี้ตรงนี้นะครับกว้าง6เมตรเดี๋ยวทาราพาเดินชมสภาพแวดล้อมนะครับพื้นที่ที่เหลือนะครับมี จับจองไปบ้างแล้วนะครับพื้นที่ทำเลนะฮะลูกค้ามาก่อนเลือกก่อนนะฮะตอนนี้เหลืออยู่5แปลงนะครับแปลง2ไร่นะครับ,น,รบนี่เลยนะครับแปลงด้านหน้าทาราตรงนี้ขายแปลงทุกแปลงนะครับติดคลองสาธารณประโยชน์นะครับแปลงแรก2ไร่นะฮะ สองไร่นี้เราขายสี่แสนห้าหมืนบาทยกแปลงไปเลยนะฮะสี่แสนห้าหมื่นบาทยกแปลงนะพื้นที่นี้จะติดท้ายหมู่บ้านนะครับติดท้ายหมู่บ้านไม่เปรี่ยวหมอพัฒนาเป็นบ้านสวนเลยครับตรงนี้พัฒนาเป็นโคกหนองนาโมเดลได้ครับนะีครับลักษณะ พื้นที่เดิมๆนะครับก็มีการปลูกมันด้านบนที่ติดถนนตรงนี้นะด้านติดคลองนะครับก็แบ่งจัดสรรเป็นที่นานะเดี๋ยวทาราจะพาทุกท่านเดินไปชมรอบๆบริเวณนี้นะครับแปลงสองไร่นั้นนะครับเหลืออยู่สามบล็อกนะครับตรงที่ทาราเดินอยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ยล็อกที่สองทำการลางวัดเสร็จเรียบร้อยนะครับแปลงที่สองนะครับน่ครับตัดตรงไปนู่เลยนะครับจนชนคลองไหนเราก็ตัดขึ้นมาตามทางสาธารประโยชน์ตรงนี้พื้นที่ที่เราพัฒนาตรงนี้นะครับเรามีไฟฟ้าน้ำปรนะปาครับให้ทุกแปลงเลย ครับนี้อีกหนึ่งล็อกนะครับสองไล่เต็มสี่แสนห้าหมืนบาทกับราคานี้นะครับสุดคุ้มแล้วนะฮะพื้นที่สองไล่มีไฟฟ้ามีน้ำประปาให้ด้วยไม่เปี่ยวนะครับที่ท้ายหมู่บ้านตรงนี้เข้าออกได้สองทางนะครับสามทางนะตรงนี้ห่างจากถนนเส้นสองพันหกนะฮะ ถนนทางหลวงชนบทเส้น2,600นะซึ่งเป็นทางลัดระหว่างถนนทางหลวงหมายเลขส3นะครับไป359ตรงนี้ห่างประมาณ600เมตรเท่านั้นนะครับห่างประมาณ600เมตรเท่านั้นเองนี่แปลงนี้นะครับ3ไร่1งาน74ตารางวาเราขาย850,000บาทครับราคารวมโอน แนวเขตตั้งแต่เสานี้นะครับตัดขึ้นไปตามทางลูกลังเนี่ยทาถนนเสร็จนะครับเราก็วางเสาแล้วก็น้ําประปานะครับให้กับลูกค้าแล้วนะครับจองได้ครับลูกค้าที่สนใจนะครับจองได้เลยนะครับพื้นที่สามไร่หนึ่งงาน74ตารางวานะภายในแปลงนั้นจะมีบ่อหนึ่งลูกนะครับ บ่อเลี้ยงปลาหนึ่งลูกนอกจากที่ท้ายแปลงจะติดคลองแล้วนะฮะก็ยังมีบ่อนะครับสำหรับให้ลูกค้าเก็บน้ำเลี้ยงปลานะครับได้ด้วยตรงนี้นะครับมาจนถึงนี่เลยนะครับสามไร่หน้ากว้างนะครับตรงนี้แล้วก็ตัดขึ้นไปนู่นเลยนะครับเดี๋ยวผมพาไปชมบ่อ สามไร่หนึ่งงานเก้าสิบสี่ตารางวานะครับสามไร่หนึ่งงานเก้าสิบสี่ตารางวาแปดแสนห้าหมืนบาทเดีย๋ยวเราจะเห็นว่านะครับตรงนี้ที่ทาเดินนะครับเป็นที่สวนได้ปลูกที่พักอาศัยนะฮะปลูกผลไม้ได้เลยตรงนี้นะครับนะครับพื้นที่บ่อประมาณสองงานนะครับตรงนี้ พื้นที่บ่อสองงานเนี่ยครับเราจะแบ่งนีฮะแบ่งแบ่งเป็นโซนนะครับเป็นโคกหนองนาโมเดลได้เลยครับตรงนี้นะถ้าท่านสนอ่าถ้าท่านชอบนะฮะที่จะทำนาก็แบ่งโซนนี้ได้นะครับ แบ่งโซนนี้แล้วก็อาจจะไม่ชอบทํานาก็สามารถที่จะขุดยกล่องคันครูขึ้นแล้วก็ปลูกผลไม้ทุเรียนนะฮะพืชผักสวนครัวไม่ต้องซื้อนะฮะเราถ้าเรามีพื้นที่ที่ดินแล้วนะฮะเราปลูกพืชผักสวนครัวนะครับเก็บไปประกอบอาหารได้เลยนะฮะ,ะขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดมะนาวมะพร้าวสมโอฮะ,ะได้เลยครับ ถ้าท่านจะทํานาก็สูบน้ํานะครับจากท้ายแปลงขึ้นมาตรงนี้นะครับแล้วก็เป็นแปลงใหญ่อีกหนึ่งแปลงที่เหลือนะครับเจ็ดไร่เจ็ดไร่หนึ่งงานตรงนี้ฮะถัดมาจากแปลงสามไร่หนึ่งงานเก้าสิบสี่ตารางวาเป็นแปลงเจ็ดไร่แล้วนะครับเอาไว้สำหรับลูกค้าที่ชอบพื้นที่กว้างๆนะครับงบประมาณ พอดีนะฮะหนึ่งล้านหกห้าห้ามบาทนะฮะหนึ่งล้านหห้าหมื่บาทเป็นสภาพแวดล้อมสภาพแวดล้อมเหมือนกันนะครับด้านบนนี้จะเป็นที่สวนนะครับสวนด้านด้านท้ายแปลงที่ติดคลองนั้นก็จะเป็นที่ร่มแบบนี้นการเดินทางนะครับ ถ้าท่านเดินทางมาจากกรุงเทพมหานครนั้นขลาเปรียบเทียบจากฟิวเจอร์พาร์คลังสิตระยะทางประมาณ164กิโลเมตรครับและก็หากท่านเดินทางมาจากโซนสนามบินสวนภูมิระยะทางประมาณ150กิโลเมตรและก็หากท่านเดินทางมาจากโซนบางแสนนะฮะชนบุรีระยะทางประมาณ168กกิโลเมตรครับ ติดคลองทุกแปลงนะครับติดคลองทุกแปลงไม่เปลี่ยวครับแปลงนี้ไม่เปลี่ยวแล้วก็มีเพื่อนบ้านนะครับตรงนี้จะเป็นที่ท้ายหมู่บ้านตรงนี้ห่างจากห่างจาก แยกหนองสังนะครับแยกหนองสังระยะทางประมาณ13กิโลเมตรนะและก็ห่างจากนิคมอ,อุตสาหกรรมบอร่อทองนะโซนอบตอบอ่อทองกระบินบุรีระยะทางประมาณ9กิโลเมตรเท่านั้นนะครับนะครับแปลง7จดไร่ครับราคา1,650,000บาทแต่ด้านบนนี้หมอพัฒนาเป็นที่พักอาศัยได้ครับทำเป็นสวน ขายแปลงติดคลองก็พัฒนาเป็นโคกหนองนามโมเดลนะฝั่งที่ติดถนนฝั่งยูคาฝั่งนู้นนะลูกค้าจองไปแล้วนะครับตรงนี้ฮไม่ห่างจากเครือสาพัฒกบินบุรีนะครับ เดินทางมาจากเครือสพัดกบินบุรีระยะทางประมาณ25กิโลเมตรเท่านั้นเองอเดินทางขับรถแป๊บเดียวก็ถึงแล้วนะครับสําหรับเพื่อนๆพี่ๆน,นะที่ทํางานในโรงงานต้องการมีบ้านพักมีสวนนะครับมีบ้านสวนบ้านพักาไว้มาดีแลกมาพักผ่อนในวันหยุดอลองแวะมาชมได้ครับแปลงนี้ไม่เปี่ยวไม่ไกลมาทําบ้านนอกดาวทําสวน ไปพักผ่อนนะครับเดี๋ยวบนจุดได้เลยตรงนี้บรรยากาศเงียบสงบดีครับห่างไกลมลพิษนะครับออกไปนี้ก็เป็นหมู่บ้านแล้วนะครับ งนี้นะครับห่างจากนิคมอุตสาหกรรมกับนิคมอุตสาหกรรม,ม,ม304ปร,ราจีนบุรีระยะทางประมาณ45กิโลเมตรครับและก็ห่างจากนิคมอุตสาหกรรมโรจนะปราจีนบุรีระยะทางประมาณ54กิโลเมตรครับมีให้ลูกค้าเลือกนะฮะสองไร่450 0 0 0บาท หลืออยู่สองไร่นั้นเหลืออยู่3ามแปลงนะครับแล้วก็สมไร่1นงาน94ตารางวาราคา850,000บาทครับแล้วก็เจ็ดไร่หนึ่งงานราคา1,650,000บาทจองเสร็จพัฒนาได้เลยนะฮะตรงนี้ จอง20 0 0มบาทนะครับทำสัญญาจองนะเข้ามาพัฒนาเลยๆครับตอนนี้ก็กำลังเคลียร์ถนนตรงนี้นะฮะให้เสมอเสมอเรียบนะครับแล้วก็ปักเสาไฟนะให้ลูกค้าทุกแปลงนะครับแล้วก็เดินน้ําประปาให้กับลูกค้านี่แหะครับสนใจติดต่อทารานะครับที่เบอร์โทรศัพท์ 086018856ครับ0860183ตัวต่อด้วย5 6 086018856ครับพื้นที่เหมาะพัฒนาเป็นบ้านสวนบ้านพักเป็นสวนนะครับดีมคลอง สำหรับวันนี้ทราพาทุกท่านเข้าชมที่ดินแบ่งล็อกขายนะครับเริ่มต้นที่2ไร่ราคายกแปลง450 0 0 0บาทนะและก็มา3ไร่1.94งาน94ตารางวาราคา850 0 0 0บาทแล้วก็7ไร่1งาน1ล้าน6 5 0 0 0 0บาทครับทาราพาเข้าชมไม่เพียงเท่านี้ทาราสังหารปจินครับกราบขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม จนจบคลิปวิดีโอนี้นะครับกลับขอบพระคุณอย่างสูงทาราสังหาปจจีนขออวยพรให้ทุกท่านนะครับมีแต่ความสุขความเจริญครับประกอบกิจการประกอบธุรกิจอะไรก็ขอให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองอย่างต่อเนื่องครับลูกค้าอะไรมาเทมาสินค้าและแบรนด์ของท่านนะครับเป็นที่รู้จักของภายในและก็ภายนอกประเทศนะฮะหลั่งไหลเข้ามาซื้อร่ำรวยเงินทองเป็นร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านแสนล้านครับสุขภาพภาราไมยแข็งแรงตลอดการไม่จนไม่เจ็บไม่เจ็บไม่จนครับ โชคดีมีชัยสำหรับวันนี้ทาราสหงหาปจีนกราบขอบพระคุณครับ